ว่าจังไดล่ะแม่
ปู่ดำว่าให้แม่กับ
อืม
น้าใบเป็นคนเขียนลงใส่ไหเด้อลูก เพิ่นเขียนให้ เพิ่นเขียนให้นี่ศูนย์
อืม
เจ็ดหกศูนย์หกเจ็ดนี่แม่บ่ได้
ฮะ
ศูนย์เจ็ดหกศูนย์หกเจ็ดนี่ล่ะ
อ๋อ
แล้วก็
ผู้ดำที่ว่าแม่
ปู่ดำห้าศูนย์ตัวหนึ่งลูก
ฮะ
ห้าศูนย์ตัวหนึ่งแล้วก็
ห้าศูนย์ตัวหนึ่ง
ศูนย์เจ็ดหกเจ็ด เจ็ดศูนย์หกนี่แม่ก็จำบ่ได้
อืม
แม่ก็เขียนไปอยู่มันหลายตัวอยู่เด้อลูกแต่ว่าแม่ก็จำได้แค่นี้
อืม เออเอาตัวมันถือเลยแม่จะเอามันหลายตัวหลายตัวหลายตัวหลายมันก็บ่มีเงินซื้อเด้
ตัวมันถือไปแล้วแม่ก็ว่าจำแม่จำได้ตัวนี้ลูก
อืม
จำได้
บอก
ศูนย์หกเจ็ดศูนย์เจ็ดหกนี่ล่ะลูก
อืม
หกห้าศูนย์นี่นะแม่ว่า
อืม
แม่ก็เห็นแต่แค่นี้ ยายใบเป็นคนเขียนแม่ก็เป็นคน ก่อให้ ยังจะให้นี่ลูกมีจกสลาก
อ๋อ โอ้เขียนลงใส่ในไหติแม่
แต่ถ้าให้เขียนแต่นำให้
อืม
แม่ก็ว่าแม่พันพันพันต่อมันก็เขียนให้แม่ก็พันพันพันต่อ
เออ
พันยัดใส่ให้ ไอ้เป็นศูนย์นะลูกศูนย์บ่
เอาเขียนได้หลายลงไปบัดนี้จับขึ้นมาคันใดคนละตัวเฮ็ดให้สิมีเงินซื้อล่ะแม่มันหลายตัว ก็บอกเอา
เพิ่นก็ว่าสิให้ออกตัวเดียว
เอาตัวมันถูกตัวเดียวโลดน่ะนะ
เพิ่นก็ให้ตัวเดียวนั่นล่ะก็บ่รู้แล้วตัวนี้
อืม
แม่ก็ให้ว่าสิให้ตัวเดียวนี่ล่ะ
อืม
แม่ก็ว่าสิตัวเดียวแล้วเพิ่นหั้ง
อืม
แล้วแต่วาสนาเนาะลูกเนาะ
เออ โอ้แม่แม่ทุ่มนี่เห็นเห็นเพิ่นเขียนลงไปใส่ในไหไว้แล้ว
แม่น
อืม
ศูนย์เจ็ดหกศูนย์หกเจ็ดนี่ล่ะลูก
ศูนย์หกเจ็ดว่าติ
แม่ก็เห็นจั่งซั้น แม่น แม่เห็นจั่งซั้น
อืม
ลูกชายตัวบ่ลูกที่ว่ามาอยู่กับถุงเงิน
แม่นอืมลูกชายว่ามันตายไปหั่นละ
อืม
บัดสิได้กินเหี้ยกินแห้งมันก็บ่ได้กินนั่นล่ะมันตายนี่จากก่อน
อืม ตายเขาตายโลกของเขาคือ
เออตายนำโรคภัยไข้เจ็บนั่นล่ะแม่เอ้ย
เขาของโลกเขา
มีโรคประจำตัว
โลกดวงเขามาถึงส่ำนี้ลูก
อืม อืม
เขามาอยู่นำเราได้แค่นี้
อืม เขามาเพิงเฮาซั่นนั่นอืมเขามาทวงเอาบุญคุณกับเฮา
อืม อืมเขามาอันนี้อยู่นำเราได้ส่ำนั้น
เออ
เขามาถึงส่ำนั้นเขาก็อยู่ส่ำนั้นเนาะลูกเนาะ
เออ
คือแม่แหล้วลูกมันใหญ่แม่ก็หนีจากลูก
อืม
กินเลี้ยงกันมันก็ได้เป็น
อืม
ฟังเป็นผายังไปนั่งยัดบ่ฮู้ได้
เออเป็นน้ำบุญ
นำเรือนหอเก่งอยู่ติเฮ็ดงานบ่เคยหยุด
อืม เออ
เฮ็ดแต่น้อยเท่าใหญ่ บ่ได้พักเป็นหยังเลยตนลูก ลูกก็บ่ได้เรื่องจักคน บ่ได้ดังใจแม่มัน
อืม
แม่มันเก่งอีหลีลูกบ่ได้จักคน มีผู้นี้ล่ะกับผู้ใหญ่เขาไคแหน่ ผู้ใหญ่เขาก็พอได้กินได้อยากของเขาแหละ
อันแม่เห็นเพิ่นอันแม่แม่ใบเพิ่นเขียนลงใส่หั่น
แม่ใบเพิ่นเขียนแม่เป็นคนก่อ
แม่ โอ้
แม่เป็นคนผะก่อใส่ไห
อืม
แม่ใบเป็นคนเขียนเลขใส่ แล้วก็ อวบหน้าลงแม่ก็เป็นคนก่อแม่บ่เห็นตัวเลข
โอ
แต่ว่าเห็นมัน
้
เห็นตัวหนึ่งแบบ มันออกมาในกระดาษ มันดินสอสีเขียนแล้วมันออกมาในกระดาษแม่ก็เลยเหลียวเห็นก่อน
เออ
มันบ่ทันเห็นชัดดอกแต่ว่าแม่เห็นมันเป็นสีแดงอยู่นำหั้น
โอ้
ศูนย์หกเจ็ดนี่ล่ะ
อืม
ว่าแม่จำได้
เออ
มันสิกลับกันหกเจ็ดเจ็ดหกแม่ก็บ่รู้แต่มันเป็นออกมาข้างนอกแม่ก็บ่รู้
อืม อัน
แม่ก็เห็นแค่นั้นกับห้าศูนย์
โอ้สองตัวนี่แม่เห็นห้าศูนย์
มันสิหลอดออกมา ห้าศูนย์มันหลอดออกมานำกระดาษ
เออ
มันหลอดออกมาแม่ก็เลยเหลียวเห็นแม่ก็บ่ปากแม่ก็เลยยัดลงไป
อืม
นั่นแม่ก็มาบอกเดะ
เออ
ชุดนั้นแม่ก็มาบอกเดะแม่ก็เห็น แม่ตัวเป็นคนจกได้
เออ
เป็นคนจกได้ของ ใบใบ
อืม
แม่ก็ว่าโอ้ไปน้อจกได้มันต้องออกตัวนี้แท้ๆล่ะแม่ว่า
เออ
แม่ก็บ่ได้จก บัดนี้ ยายใบจกได้ของ เนี่ย ย่าถุงเงิน
อืม
ย่าถุงเงินจกได้ของยายใบ
อืม
มันออกตัวนี้
อืม มันละมาออกเอองวดที่แล้วนี่
สี่หนึ่งเจ็ด สี่หนึ่งเก้า
เอองวดที่แล้วนั่นบ่แม่
แม่น สี่หนึ่งเก้ามันโผล่ออกมา
เออ
โผล่ออกมาแม่ก็ว่าสิให้ ลูกออกคลิป แม่บ่ได้มานำมื้อนั้น
อืม
ก็สั่งตั้งแต่ แม่ จกให้ได้เด้อแม่จกให้ได้เด้อ สี่หนึ่งเก้าเด้อลูก อั่นแม่เอาตัวนั้นเด้อว่าซั้นว่า
อืม
แม่เลาก็ส่องเข้าไปเลาก็เห็นเลาว่า เลาก็จกออกมา มันก็สี่หนึ่งเก้าเลาว่า
เออ
ตัวนี้ล่ะเลาว่า
อืมอันอันนั้นงวดที่ผ่านมาเนาะ
แม่นงวดนี้บัดนี้มันโผล่ออกมาให้เห็น
อืม เออ
แต่ว่ามันโผล่มาศูนย์เก้าเจ็ด ศูนย์เก้าหกแม่บอกผิด
ฮะตัวใดแม่เว้าซะ
ศูนย์ ศูนย์ เจ็ดหก
หืม
ศูนย์เจ็ดหก
ศูนย์เจ็ดหกคือศูนย์หกเจ็ดแม่เว้าคักๆเด้อ
ศูนย์เจ็ดหกแม่เห็นกับ มันเห็นอยู่ในกระดาษแม่แม่เห็นไหม
อืม เออ
แม่เห็นในพันกระดาษไหม แม่เห็นจั่งใดแม่ก็เว้าจั่งซั้นบ่แม่นแม่สิอันนี้
อืม
มันโผล่ออกมานำกระดาษมันแบบมันสิเห็นปากกานั่นออกมานำกระดาษแม่ส่องเห็น
อืม
แม่ก็เลยฟ้าวฟ้าวพันเข้าไปบ่ให้แม่มันบ่เห็น
อืม
แม่ก็เลยพันไปไว้ให้ลูกกูจับได้ตัวนี้เด้อลูกกูจับได้ตัวนี้เด้อแม่ไปก็สร้างจับได้ตัวนี้เด้อแม่ว่า
เออ
แม่ก็บ่เก่งดอกตัวเงินน่ะแม่สิเก่ง
อืมศูนย์ หกเจ็ดศูนย์เจ็ดหก
ศูนย์เจ็ดหก แม่นแม่เห็นจั่งซั้น
เออ บัดนี้ปู่ดำสิให้จับฉลากมื้อใดแม่
วันที่ วันที่เท่าใดน้อเพิ่นบอกอยู่แม่ก็จำบ่ได้
อืม
มันให้นางเฮียงเข้าคุกเด้อ
บ่ได้ยินแม่แม่เว้าค่อยเว้าแรงนะ
มันให้อีนางเฮียงเข้าคุก
อ๋อ
หกสิบเจ็ดมื้อ
โอ้
ให้นางเฮียงเข้าคุกเอานางเฮียงเข้าคุกหกสิบเจ็ดมื้อ
โอ้ปู่ดำให้นางเฮียงเข้าคุกเจ็ดสิบหก หกสิบเจ็ดมื้อ
แม่น แม่ถุงเงินมันมาให้แม่มันเข้าฮอดเจ็ด หกสิบเจ็ดมื้อ มันให้แค่ห้าสิบเอ็ดมื้อ
อืม
มันจูนให้ปู่ดำ แม่ก็ว่าแค่นั้นล่ะถุงเงิน
อ๋อ
แค่นั้นล่ะแค่คือปู่ดำเพิ่นให้เข้าแล้วลูกสิไปอันเพิ่น
เออ
มันก็บ่ยอมมันก็ซูนให้ปู่ดำ
เออ
แม่ไปก่อนเด้อมันมาตามแม่ล่ะ
ฮะ
แม่ไปก่อนเด้อลูก
ผู้ใดมาตามล่ะแม่
ปู่กวางเพิ่นตามไปกินข้าว
โอ้ อืมอ่าครับผม
ถึงเวลาแม่ไปกินข้าวแล้วลูก
โอ้ครับผมอืม
นางเฮียงตัดไว้ให้
เออ
เพิ่นพากันมากินข้าวจัดไว้
โอ้พากันไปกินข้าวติแม่
แม่ย่ามันถึงจ่มว่าโอ้ยลูกกูนี่หากินคัก
เออ กินกินจักคนละแม่กินข้าว
ปู่กวางปู่ถุงเงิน
อืม
ย่าถุงเงินแม่ ถุงเงินก็กินน้ำแดงกับน้ำส้มกินแค่สี่คนติลูก
โอ้ โอ้ครับผม อืม อ่าตัวที่แม่พันอันไก่ใส่กระดาษลงไปในไหนี่ อ่าศูนย์หกเจ็ดกับห้าศูนย์นี่ติแม่
แม่นแม่เห็นตัวนี้ล่ะแล้วตัวนั้นแม่ก็บ่เห็น
อืม โอ้ครับอืม เห็นสามตัวบนสองตัวล่างเห็นเนาะแม่เนาะ
จักสิเป็นจั่งใดแม่ก็บ่รู้เนาะก็แม่ก็เห็นบอกจั่งซั้น
เออ อืม ปู่ดำสั่งให้เขียนลงสิบ่แม่
แม่นเพิ่นเขียนให้ก็สั่งเขียนลงไปแบบเพิ่นบอก
อืม อ๋อ อืม
แม่ไปก่อนเด้อ
ครับผม อืม อ่านี่ครับ เอฟ ซี ครับผม แม่ทุ่มเพิ่นมาด่วนเพิ่นอยากคุยนำเนาะครับเนาะเพิ่นมาบอกอ่า ก่อนนะครับเนาะ เพิ่นว่าย่านบ่ทันว่าซั่น เขียนใส่กระดาษเอาลงใส่ไหเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม ศูนย์หกแปดไอ้ศูนย์หกเจ็ดครับ อ่าสองตัวหันก็เป็นห้าศูนย์ เขียน ใส่กระดาษพันพันพันแล้วก็ยัดลงใส่ไหไว้ อ่าเพิ่นสิจับสลากนะครับเนาะ แต่ว่า เพิ่นสิจับมื้อใดยังบ่ฮู้ครับต้องถามถุงเงินอีกเทื่อนึง ให้ถุงเงินเพิ่นบอกนะครับเนาะว่าปู่ดำสิจับสลากมื้อใดเพิ่นว่าสิได้จับนำกันหลายคนอยู่ หกคนพุ่นล่ะครับพี่ครับผม จับสลากหกคนพุ่นล่ะว่าซั่นว่า จักสิเป็นหกหยังเนาะครับเนาะอยู่ที่กับหกคนเจ็ดคนว่าซั่น ทั้งผู้หนึ่งว่าเนาะครับเนาะหกคนเจ็ดคนมันก็สิบ่หกเจ็ดเจ็ดหกที่บอกครับอยู่ที่ครับผม สำหรับเด็กพ่อสอเฮาเนาะครับเนาะคนจนลืมไปแล้วพอมันย่างเข้าไปครึ่งปีเข้ามาแล้วนะครับเนาะ เอฟ ซี ครับกลับมาอีกทีนึง นะครับเนาะได้ยินจากปากแม่ทุ่มครับอยู่ที่ครับผมแม่ทุมหรือยายทุมเนาะครับเนาะมาบอกเมื่อนี้ครับอยู่ที่ครับผม อยากคุยนำเลยให้ถุงเงินเป็นผู้โทรมาหาพ่อไหว แม่ ทุ่มเพิ่นก็เลยมาคุยเนาะครับบอกสามตัวบนสองตัวล่างครับอยู่ที่ครับผม เอาให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็น แนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้นครับอยู่ที่ครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ ผู้ใดมักผู้ใดเชื่อกระจัดผู้ใดขัดกับพานเนาะครับเนาะผู้บ่เชื่อบางทีกับเบิ่งด้วยความเพลิดเพลินครับอยู่ที่ครับผมเบิ่งด้วยความสนุกสนานแต่ผู้เชื่อนะครับเนาะก็ให้เชื่อไว้หูฟังหูครับอยู่ที่ครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปได้เบิดทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เป็นไปบ่ได้คือกันครับอยู่ที่ครับผมในโลกเฮาเนาะครับเนาะมันมี สิ่งที่เป็นไปได้กับสิ่งที่เป็นไปบ่ได้ครับอยู่ที่ครับผมเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามชมคลิปของแม่ทุม นะครับว่าบอก ใบเอาไว้ก่อนสามตัวบนสองตัวล่างครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ